Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. Trying to sleep, but the silence is haunting this room every night. Oh, I wish the sun would rise and see the clouds pass by. I didn't want to say goodbye to you, but you're gone. I don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down, falling down. Oh, why? Why won't they go away? Pictures of you in my head. The way you left broke my heart.
จัสมิน ใครคะ ทำไมชอบแบบพูดคุยอะลูก เป็นเด็กช่างพูดนะเรา จัสมิน ค่ะ อะไรคะ ลูกหนู ลูกหนูอะไรคะ ค่ะ จัสมิน จัสมินคะ จัสมิน จัสมินคะ เด็กช่างพูดเนาะ จัสมิน ค่ะ อะไรลูก
Falling down. Oh, why? Why won't they go away? Pictures of you in my head. The way you left broke my heart.
I don't wanna close my eyes.
ใจมา
It feels like I'm falling down, falling down.
ありがとうございます。行ってまいります。
น้องรีวาย รีวายครับ หนูลูก อ่ะลองเดินสิครับลูก ลูกเดินสิครับ คุณแม่หนูมาแล้วมาให้คุณแม่หนูออกไปเดินเล่นเมื่อกี้ จะมาหาเด็กๆนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็กำลังวุ่นกับการกินนมค่ะ กินกันเสร็จยังลูก ไม่เห็นหน้าหนูเลย คือลูกแมวเขาก็จะกินนมแม่อย่างเดียวนะคะ กินไปตลอดจนอายุแบบเดือนกว่า ถึงจะมาเริ่มหันมาแบบอยากลองกินอาหารดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็จะมากินอาหารด้วย กินนมแม่ด้วยไปจนถึง 2-3 เดือนนะคะ แล้วก็หย่านมประมาณสักจริงๆก็กินไปเรื่อยๆได้ถึง3เดือนนะคะ แล้วแต่ตัว
I don't wanna close my eyes.
หลังจากที่ส่งลีนาไปโรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำงานบ้านค่ะ แล้วก็ดูแลแมวๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยถึงจะได้ไปเริ่มทำงานร้านค่ะ ไม่มีความเรียบร้อยในฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้แบบหน้าบ้านแท้ๆแต่แบบดันรกนะคะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันทำไม่ทันสักทีจะให้มันสะอาดสวยเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นจดหมายส่งมานะคะ บอกว่าให้เด็กๆบ้านเรา3คนเนี่ยค่ะ ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวจองวันนะคะ ว่าจะไปฉีดวันไหนยังไง เด็กๆนี่ก็เพิ่งจะได้เริ่มให้ฉีดอายุ 5 ขวบถึง 11 ขวบนะคะ เพิ่งจะส่งใบกันมา จัสมินไปหาหมอกันลูก ไปหาหมอแป๊บหนึ่งนะ ไปลูกปะ ไปตรวจเฉยๆค่ะ ค่ะไปกันค่ะ เมื่อวานที่เอาอุนจิไปตรวจค่ะ พอดีมันมีปรสิตบางตัวที่อยู่นะคะ ก็เลยว่าต้องพาไปหาหมอไปชั่งน้ำหนักไปรับยา แล้วก็อยากให้หมอเขาลองตรวจดูอีกในเรื่องของแบบการขาดวิตามินอะไรเงี้ยค่ะ ว่าต้องทำไงให้ยามาค่ะ จะได้ยามาไหมนะคะ รอบที่เราไม่ได้ยาอะไรมาเลย ก็อยู่แบบอยู่ธรรมดามากๆเลยอะค่ะ ตอนนี้คือแบบอากาศดูอบอุ่นขึ้นเยอะเลยอะค่ะ เพราะว่ามันแบบแดดจ้าแดดแรง รู้สึกเหมือนเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ จัสมิน แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งไปหาหมอก่อน มากันอีกแล้วนะคะ ที่เก่าที่เดิม <laughs> ที่มาประจำค่ะ
Don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down.
จัสมินก็ไปหาหมอมาเรียบร้อยนะคะ ก็คือก็มีแบบว่าเหมือนปรสิตในอุนจินนิดหน่อยก็โอเคฉีดยากินยาในตรงนั้นไป แล้วก็เรื่องที่ขาดวิตามิน B12 คือก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาขาดในขนาดไหนนะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ท้องเสียมากมาย ไม่ได้อ้วกมากมาย เหมือนกับว่ากินเข้าไปก็ยังดูดซึมได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ขอให้หมอเขาฉีดไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะร้องใหญ่เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ค่อยมาดูใหม่ว่าไอตัวปรสิตอะไรนี่มันยังไงบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขาดวิตามิน ถ้าเกิดว่าแบบมีท้องเสียมีอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะแบบว่าดูน่ากังวลนะคะ แต่คือจัสมินแบบไม่มีอะไรเลยวิ่งเล่นนอนเล่นสนุกสนานไปวันๆมาก แต่ก็ดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ ยังน้องเขาก็ยังเด็กอยู่ประมาณ5เดือนนะคะ ก็ยังแบบก็ต้องแบบค่อยๆดูกันไป แล้วค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อ แวะแม็กวาลูนะคะ เอาจดหมายมาส่งให้ป้าปะแป๊บหนึ่งค่ะ คือจริงๆอยากจะซื้อของนะคะ แต่ว่าไม่ได้เพราะว่าจัสมินรออยู่ในรถค่ะ มาแล้วค่ะลูก เดี๋ยวถึงบ้านแล้วก็ออกมาแล้วค่ะ คือตอนนี้อากาศมันเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ ข้างนอกนี่ 17 องศาแล้วค่ะ ในรถมันก็จะแบบร้อนๆนะคะ ก็จะแบบทิ้งแมวไว้ไม่ได้นะคะ อ้าวถึงบ้านแล้วลูก ออกมาค่ะ ไปฉีดยามาเป็นไงคะ เจ็บไหมลูก ถึงบ้านแล้วออกมาได้เลย ก็ได้ยามานะคะ เป็นแบบ ก็ไม่เรียกว่ายาค่ะ เรียกว่าเป็น supplement โรยโรยแล้วก็กินง่ายๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยให้กินวันละครั้ง แป๊บๆนี่นะก็เลิกเรียนแล้วค่ะ นี่ก็ไปรับที่รถบัสนะคะ
Goodbye to you, but you're gone. I don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down,
ยาโตไซมา
falling down. Oh, Why won't they go
ดูรถก่อนนะลูก
away?
โอเคป่ะ
Pictures of you in my
หนูนอนมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูง่วงๆดูเงียบๆวันนี้หนูไปไหนหรือเปล่า
行かないよ。
อ่ะแล้วเพื่อนมาเล่นที่บ้านไหม
わかんない。
อ่ะหนูไม่ได้คุยกันเหรอ โอเค
健次郎今日スイミングで、ケイシはそんなに来ない。ちょっとしか来ない。
อ๋อ หนูอันนี้ได้มาจากใครอะลูก
え、
ฮะ
なんかもらった。
เขามาที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
う
โอ๊ยกินเป็นที่ไหนละนี่ชีวิต
ん。でも食べれないけど、パパが食べた。
<laughs> หนูกินได้เหรอ
うん、食べたことないじゃん、ママ。
มันไม่เคยมันเป็นของดองใช่ไหมมันเป็นเหมือนแบบอะไรอะลูก
え、守口大根を、
ไดกงก็คือหัวไชเท้าดองสักอย่างหนึ่งค่ะซึ่ง กินยังไงอะ
切って食べる。そのなんか味噌っぽいやつあるじゃん。味噌は、
อ๋อ อืม
うん。
ตัดแล้วก็กินได้เลยเหรอลูก อือหือ
洗った方がいいんじゃない？いや、でもいいか。
เฮ้ยมันต้องล้างด้วยเหรอใช่เหรอไม่น่าจะใช่น่าจะกินเลย
うん、なんか、でも、
แต่เดี๋ยวก่อนมือหนูดำมากหนูช่วยล้างมือก่อน
本当だ。
มือหนูเป็นอะไรโอ้ย
え、図工の作品やってた。
เออเนี่ย เดี๋ยวให้ป้าป่าลองกินดูแล้วกันนะ
うん、やだ。なんか変な感じ。
เดี๋ยวก่อนคือก่อนหน้านี้หนูเคยไปทำไดกงอันเนี้ยแล้วเหรอที่โรงเรียนใช่ไหมเขาก็เลยให้คืนมาอ๋อเหมือนกับว่าเราไปทำ
これやらない。あ、これやって。これこれ。
อะไรกัน
これ。
หืม
みんな。もっと全部出して。
อ้าว นี่น่ะเหรออ๋อโอเค
これ、ゴミ。
อ่ะหนูเลือกเอา
これはいらねえ、読まねえし。
อืม
これ見といて。
เทสเหรอโอเคโอเคโอเค
これテスト。これテスト。
โอเค
これ。
โอ้ยหนูก็แบบไม่เอามาให้ดูเลยเนาะ
これ違うやつ。これなんか間違えたって。これ間違えたって。
อืม อืม
先生がこれ。
เทสหนู
あ、これ違うからこれ。
อืม เลโอหนูดูสิหนูเปลี่ยนไป ตอนขึ้นป.5 ใหม่ๆกับปัจจุบันนะทำไมแบบดู
なにこれ。
หน้าใหญ่ขึ้นหรือหน้าอ้วนขึ้นอ่ะ
なにこれ。これ。
อันนี้คือเป็นใบแบบว่าเขียนว่า
テスト。
ใบการ์ดแนะนำตัวนะคะ
これは全部やっといて。こっちもいらない、こっちもいらない、これタンいらない。
เขาบอกว่า
いらない。
เรื่องเขาชอบอะไรชอบพวกเกี่ยวกับการประดิษฐ์และศิลปะค่ะ
あ、これだ。これだ、展示やったやつ。
แล้วก็ชอบกระโดดกล่องในวิชาพละค่ะที่เป็นกล่องเป็นชั้นๆ
飛び箱？あ、これもう全部
ๆคือ
いらない。
การนี้ก็คงเขียนตอนขึ้นป.5 ใหม่ๆอ่ะเขาบอกว่า
いらない。
เป็นเด็กป.5 แล้วอยากจะพยายามเรื่องอะไร ทุกวันอยากจะมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วยไม่ไข้สนุกสนานไปทุกวัน
もう次
แล้วก็
ならないからいらねえな。
โดนนักคราสนิชไตก็ อยากจะให้คลาสห้องเรียนเป็นยังไง
いらねえか。
ทุกคนแบบว่าแข็งแรง
いらない、いらない。
ไม่มีแบบมาแกล้งเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้
いらない、いらない。あ、これ全部いらないもん。
ไม่ทะเลาะกันไม่แกล้งกัน
バイバイ。あれは？
แล้วก็ในเรื่องการเรียนอยากจะพยายามยังไงเขาบอกว่าอยากจะ พยายามที่จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ โจทย์ยากๆในคณิตศาสตร์แล้วก็วิชาภาษาญี่ปุ่นให้เข้าใจมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเรื่องของการใช้ชีวิตล่ะอยากจะแบบพัฒนาพยายามด้านไหน ก็คืออยากจะช่วยเหลือคนที่ลำบากถ้าเห็นคนที่ลำบากก็จะพยายามเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ๊ยดูเป็นเด็กดีเด็กใจดีอยากช่วยเหลือคน อันนี้คือเรียนอักษรเบลเหรอแล้วหนูรู้เหรอว่ามันคือตัวอะไร อ๋ออย่างงี้ก็คือตัวอะตัวเบเลโออย่างเงี้ยเหรอ อ่านว่าอะไรเนี่ยลูกเมเมเมโบคุโนะ ซึกินะทาเบโมโนวะราเมงเดสอันนี้คือเลโอเขียนเองเหรอ หนูพิมพ์เองใช่ไหมลูก
うん。
อ๋อก็คือว่าเรียนภาษาเบลอักษรเบลแล้วก็ เขาก็ให้พิมพ์ค่ะแล้วเดี๋ยวก็พิมพ์บอกว่า
とりあえず使える。
อาเบเรโอ
これは今日だから。
ผม อาหารที่ผมชอบกินคือราเมง
ラーメン好き。これもいらないゴミ。
และอันนี้คืออะไรอะลูกอ่าน
これもわかんない、まだ。
N
覚えてない。
M P C โดเกชิโกมุ
これ適当に書いた。
อะไรก็ไม่รู้ว่ามันงงไปหมดมันแบบ
適当に書いた。
<laughs> อะไรอ๋อหนูตอกเขียนมั่วไปจ้า
なんか。
อันนี้เป็นที่พี่เลโอเขาเขียนผู้กันนะคะ อ๋อเลโอเขาแบบเอาจดหมายที่เขาฝากมาให้นี่นะมาให้นะคะเป็นจดหมายน่าจะเกี่ยวกับการเดินไปโรงเรียนเนี่ยค่ะ ก็น่าจะเป็นจดหมายจากพี่ป.5 ที่เขาเป็น หัวหน้าพาเด็กเดินไปโรงเรียนค่ะ เป็นของเด็กผู้หญิงนะคะของเลโอเนี่ยเป็นกลุ่มเด็กผู้ชายแต่นี่คือกลุ่มเด็กผู้หญิง ก็เขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะเข้าป.1 แล้วเนาะเดือนเมษายนนี้ ดีใจที่จะได้เจอลีนานะ ลีนาเนี่ยเดินไปโรงเรียนที่กลุ่มนี้นะแล้วก็ คนที่เป็นหัวหน้าการเดินคือคนนี้คนนี้ แล้วเราก็จะไปเจอกันตอน 7:50 ที่นี้ที่นี้ที่นี้นะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องไม่เข้าใจอะไรให้ถามหัวหน้ากลุ่มเดินนะ อันนี้ของเลโอเขาก็จะแบบเขียนสวยอ่ะเป็นเด็กแบบเรียบร้อย กระดาษก็แบบไม่ยับยุยี่นะคะ <laughs> ก็แบบว่าคะแนนก็แบบได้คะแนนดีบ้างแต่ก็ถือว่าแบบกลางๆอะค่ะแต่ก็คือก็แบบโอเคเรียนได้ไม่มีปัญหาอะไร ภาษา เลขนี่อาจจะแบบงงๆมั้ง เลขอาจจะแบบงงๆหน่อยนะคะได้50อะไรอย่างนี้แต่ก็คือแบบเรียกว่าเป็นคนที่ได้แบบกลางๆอะค่ะก็เลยไม่ค่อยซี ภาษาอังกฤษเด็กป.5 ญี่ปุ่นนะคะ โอ้ ก็มีประมาณนี้ค่ะไม่ได้ยากอะไรเลย แล้วแบบ อันเนี้ยมันภาษาอังกฤษตรงไหน <laughs> แบบโทฟูดังโกะโซบะ เฮ้ยได้เหรอ นี่เหมือนกันนี่วิชาภาษาอังกฤษนะคะแต่แบบ ดูจากคำศัพท์แล้วแบบอ้าวญี่ปุ่นหมดเลย ญี่ปุ่นหมดเลย <laughs> โอ้ย คือแบบอ๋อโอเคโอเคก็ได้จะก็ได้เป็นการฝึกเขียนคำญี่ปุ่นในภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะ และนี่คือ <laughs> ที่ทำในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะแล้วแบบ อะไรคือจรวดอะไรคือ อ๋อคือธงประเทศอะไรไม่รู้เอามาใส่ให้เพื่อความสวยงามไม่ได้คิดอะไรนะคะแล้วก็แบบ น่าจะให้ทำนามบัตรหรือเปล่าเพราะมีชื่อมีอะไรมีชื่อที่อยู่แบบมั่วไป และมีเขียนคูเรบารี่โฮมคือชื่อบริษัทสร้างบ้านของเรานั่นเองแล้วเขียนไปทำไม และตอนสุดท้ายคือเขียนว่าอยากเป็นสถาปนิก มันใช่คำที่ได้เขียนในนามบัตรเหรอลูก แต่ก็ดูรู้ว่าอ๋อจะเป็นคนที่แบบ ชอบด้านอวกาศอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่เรโอก็แบบผิดเยอะเพราะว่าเรโอเองเขาบอกเขาไม่ได้ชอบภาษาอังกฤษแต่ว่าอันนี้คือไม่มีปัญหานะพวกภาษาเนี่ย ถึงเวลาเราแบบว่าไปใช้ชีวิตที่ประเทศนั้นๆสัก3 เดือนก็ได้เยอะแล้วอะค่ะหรือถ้าเกิดให้ดีก็คือจริงๆอะมี plan ไว้ว่าจะให้เลโอหรือทุกๆคนเนี่ย ไปแบบเหมือนไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน ประมาณสักปีหนึ่ง สักประเทศอะไรก็ได้สักประเทศหนึ่ง ไปเพื่อให้ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ภาษา คือถ้าเราได้ไปแลกเปลี่ยนไปเรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเองค่ะในสมัยที่ยังเป็นเด็กสักม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เราโตขึ้นมากเลยอันนี้จากประสบการณ์ตรงและเพื่อนๆของบีส่วนใหญ่ก็คือเด็กที่ไป AFS กันมาเยอะมาก คือแต่ละคนเขาจะมีความมั่นใจค่ะจะแบบ มันเหมือนกับว่าการที่ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศด้วยตัวเองโดยที่แบบด้านรอบไม่มีพ่อแม่ไม่มีใครเลยเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้นมากจริงๆก็เลยว่า อยากจะให้ ทั้งเลโอริคุรินะเนี่ยได้ไปสักประเทศหนึ่งที่ไหนก็ได้ให้เขาเลือกเองอะไปสัก1 ปี ก็เพื่อเรียนรู้ชีวิต ที่แบบไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ไปแบบลองอะไรด้วยตัวเองใหม่ๆได้เรียนรู้ภาษาใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนี้ไม่ซีเรียสนะคะจะแบบทำภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่อะไรก็ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวถ้าได้ไปอะได้เอง นี่ป๊าป่ากลับมาบ้านแล้วนะคะซื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรคะโทริยากิไก่ย่างเรียกว่าไก่ย่างญี่ปุ่นนะคะมันจะแบบมีตับย่างไก่กับ กระเทียมอะไรพวกนี้หนังไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายแบบซื้อมาซะเยอะเชียวอันนี้คือเขาเอาไว้กินกับแกล้มนะคะ นี่ค่ะหนังไก่ มีอะไรบ้างคะเนี่ย อ๋อ อันนี้มีกระดูกอ่อนด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่กับหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมาก นี่กินกี่วันกันคะเนี่ย กี่ไม้เนี่ย 10 กว่าไม้ 20 ไม้
Breathing the air of this morning, but it's not the same without you. Wearing the t-shirt you left, but it no longer
มาลูกไปกุมงกัน เตรียมตัวเตรียมตัว
I can't stand to feel this way.
あそこでも言ったじゃん。
My body's screaming out your name.
なんだっけ、岐阜県のいつかみたいなの
I didn't want to say goodbye.
と、
ไปส่งเด็กๆที่กุมงเสร็จแล้วนะคะ ก็มาซื้อของที่แม็กวาลูค่ะ
I don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down, falling down. Oh, why? Why won't they go away? Pictures of you in my head. The way you left broke my heart. I don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down, falling down. Oh, why? Why won't they go away? Pictures of you in my head. The way you left broke my heart.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. Trying to sleep, but the silence is haunting this room every night. Oh, I wish the sun would rise and see the clouds pass by. I didn't want to say goodbye.